แต่ว่าถ้าเกิดคนที่ ชอบ performance อันสูงสุด โดยที่การโดยสารก็ยังรู้สึกพรีเมียม ซีรีส์เจ็ดเนี่ยตอบโจทย์มากๆ ซีรีส์เจ็ด เครื่อง วี แปด นะเป็นเครื่องยนต์ แปด สูบ สามพัน ซีซี นะครับทำได้ สิบสามจุดแปด โลลิตร ครับช่องเสี่ย John 90 นะฮะก่อนอื่นเลยเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่ง subscribe เท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราเอารถดีๆมาทำรีวิวให้ดู แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับเชียงรายยูไนเต็ดนะเป็นทีมฟุตบอลชั้นนำของประเทศนะแล้วก็กริดกาลาดนะเพื่อนๆคนไหนนึกถึงล้อแท้มือสองจากญี่ปุ่นนะยางแล้วก็ช่วงล่างครบวงจรนะครับติดต่อร้านนี้ได้เลยขอโฆษณาอีกครั้งนะตอนนี้เรามีกลุ่ม Facebook เป็นของตัวเองแล้วนะครับชื่อกลุ่มคนรักรถยุค เก้าสิบ ตามรูปนะเพื่อนๆกดเข้ากลุ่มได้เลยแล้วก็มีเพจเป็นของตัวเองแล้วนะครับเพจเสี่ย John 90 นะเพื่อนๆกดติดตามได้เลยในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปส่งมอบความสมบูรณ์แบบนะเป็นรถฝากขายของเพื่อนๆสมาชิก นะก็คือ BMW Series เจ็ด โฉม อี สามแปด นะซึ่งผมขอบอกก่อนว่า Series เจ็ด อี สามแปด ผมเคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วเพื่อนๆเข้าไปดูเข้าไปศึกษาให้เรียบร้อยก่อนนะว่ารถมันเป็นยังไงน่าใช้ไหมน่าเล่นไหมอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะผมจะขอเจาะจงไปที่ สเปคความพิเศษของคันนี้แล้วก็ความแตกต่างของคันก่อนที่ผมเคยทำรีวิวความพิเศษของ Series เจ็ด อี สามแปด คันนี้มีอะไรบ้างนะฮะหนึ่งเนี่ยมันเป็นรถของคุณสันติคุณสันติเนี่ยเขาเป็นสมาชิกคุณภาพของช่องเรานะเพราะรถแต่ละคันของเขาเนี่ยมีแต่คุณภาพทั้งนั้นแล้วเขาก็เคยฝากเราขายมารอบหนึ่งแล้วนะครับเก็บงานให้ครบจบสมบูรณ์ตามมาตรฐานของช่องเราแล้วข้อสองเนี่ยอันนี้มันเป็นรถ Series เจ็ด Minor Change นะ อี สามแปด ที่ผมเคยทำรีวิวก่อนหน้านี้มันเป็นตัวก่อน Minor Change เพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะไฟหน้ามันไม่เหมือนกันนะตัวนี้จะเป็นซีรีส์เจ็ด อี สามแปด ปี เก้าเก้า แล้วข้อสามนะคันนี้ส่งซ่อมครบจบสมบูรณ์ตามมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้วจึงสามารถแบ่งปันเพื่อนๆได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันเลยเรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนนะมาดูที่ไฟหน้านะไอ้ไฟหน้าลักษณะเนี่ยมันคือตัว minor change มันจะมีตัวหยักนะฮะของไฟหน้าทั้งสองข้างเลยนะหน้าตามันจะคล้ายๆกับ อี หกห้า รุ่นน้องของเขาถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำ full review มันจะเป็นตัวก่อน minor change เห็นไหมไฟหน้าไม่เหมือนกันนะฮะวิธีดูดูง่ายๆแค่นี้เองแล้วก็ส่วนกระจังนะกระจังเนี่ยไม่สวยนะฮะเห็นไหมมันมีหักไปซี่หนึ่งแต่ตรงนี้สั่งกระจังใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระจังให้ใหม่ก่อนส่งมอบ แล้วก็สีรอบคันนะอันนี้ผมกล้าตี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยคือผมแทบจะไม่เห็นรอยขีดข่วนในการใช้งานใดๆนะเพราะเจ้าของเนี่ยเขาทำสีมาใหม่ทั้งคันแล้วและอีกหนึ่งความพิเศษนะซีรีส์เจ็ด อี สามแปด รถลีมูซีนเครื่องแปดสูบคันนี้ เอาไว้สู้กับวิกฤตน้ำมันแพงได้ฟังดูแล้วอาจจะงงๆนะแต่เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดด้านข้างของเขานะครับอันนี้ก็จะเป็นทรงเดิมๆนะประมาณนี้แต่ที่ไม่เดิมเนี่ยหนักๆเลยก็จะเป็นล้อนะครับล้อแม็กเนี่ยเดิมมันจะเป็นขอบสิบหกน่ารักนะครับนุ่มนวลนะแต่เจ้าของเก่าเนี่ยไปใส่ขอบยี่สิบมานะครับซึ่งเทอะทะแล้วก็แข็งกระด้างขึ้นเยอะเลย นะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะบางคนจะมองว่าสวยงามอันนี้ก็แล้วแต่คันนี้ตอนได้มาเนี่ยนะครับก็ไปยกตรวจสอบดูนะมีตำหนิอะไรบ้าง นะฮะหนึ่งเลยก็คือยอยเพลากลางไปแล้วนะครับเน่าสนิทเลยตามรูปนะจัดการเปลี่ยนเรียบร้อยบูทปีกนก นะครับไปแล้วนะจัดการเปลี่ยนแล้วก็โช้คหลังทั้งคู่เลย โช้คแตกนะครับไม่ใช่โช้ครั่วนะโช้คแตกเลยแต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าช่วงล่างอาการขนาดนี้นะฮะซีรีส์เจ็ดเนี่ยขับแล้วไม่รู้เรื่องเลยไม่ออกอาการเพราะฉะนั้น อี สามแปด นะถ้าเป็นไปได้เพื่อนๆไปเลือกรถเนี่ยยกดูเลยจะดีมากนะครับจะได้รู้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างแต่ว่าอาการเพิ่มเติมที่ผมเพิ่งมาเจอเมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ยังไม่ได้แก้ไขเนี่ยก็จะมีจานเบรกนะผมรู้สึกว่ามันคดนะครับเวลาเราเบรกที่ความเร็วสูงเนี่ยมันสั่นสะท้านแล้วก็ปั๊ม power มันเริ่มห่อนิดนึงอันนี้ยังไม่ได้แก้อีกจุดหนึ่งด้วยนะครับก็คือท่อไอเสียของเขาเนี่ยมันเริ่มผุแล้วตามรูปนะอันนี้ก็จัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วเออแล้วก็จะบอกเพื่อนๆว่าตัวนี้นะฮะมันคือ short wheelbase นะมันจะคนละตัวกับที่ผมเคยทำ full review ซึ่งอันนั้นนะมันคือ long wheelbase ตัว short wheelbase ตัวนี้ความยาวอยู่แค่ สี่จุดเก้า เมตรเท่านั้น นะครับซึ่งจะสั้นกว่าตัว long wheelbase ถึง ยี่สิบ เซนก็ลองสังเกตดูนะประตูด้านหลังเนี่ยเขาจะมีขนาดสั้นกว่า legroom อะไรก็เล็กกว่านิดนึงประตูนะครับของซีรีส์เจ็ดเนี่ยอันนี้ยางขอบประตูสวยมากลมไม่เข้าน้ำไม่ซึมแน่นอนนะประตูก็ปิดแน่นมากแล้วก็ซีรีส์เจ็ด อี สามแปด ก็จะมาพร้อมกับกระจกสองชั้นนะครับเก็บเสียงได้ดีมากเครื่องยนต์ของเขานะจะเป็นเครื่องรหัส เอ็ม หกสิบ ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรนะเป็นเครื่องแปดสูบนะแรงม้าอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบตัวซึ่งเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ขอย้ำอีกครั้งนะว่าเป็นเครื่องที่มีความทนทานสูงมากของยุค เก้าสิบ ที่เป็นเครื่องแปดสูบดูแลรักษาง่ายแล้วก็อะไหล่ราคาไม่แพงซึ่งบอกเลยว่าถ้าเราหาช่างที่เขาทำเป็นนะเป็นอู่ บี เอ็ม ดับเบิลยู โดยเฉพาะเนี่ยนะซี เจ็ด อี สามแปด เนี่ยทำไม่ยากเลยมีความเรียบง่ายค่อนข้างสูงเครื่อง เอ็ม หกสิบ บล็อกนี้นะฮะนอกจากวางใน อี สามแปด แล้วเนี่ย มันก็ยังวางในซีรีส์ห้า อี สามสี่ ที่เป็นตัว ห้าสี่ศูนย์ ด้วยที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนี่ยเราทำอะไรไปบ้างสำหรับคันนี้นะหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นลูกรอกสายพานทั้งสามตัวนะไปหมดแล้วนอกจากเสียงดังไม่พอฝืดด้วยนะครับนี่จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ส่วนระบบ coolant เนี่ยตรวจสอบแล้วมีปัญหาหนึ่งจุดนะก็คือฝาครอบวาล์วน้ำนะบางคนเรียกกระโหลกวาล์วน้ำมันเริ่มซึมนิดเดียวนะนี่ก็จับเปลี่ยนเลย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีศึกษานะอะไรที่เริ่มไม่ดีเริ่มซึมเกี่ยวกับระบบ coolant เนี่ยเพื่อนๆรีบเปลี่ยนเลยนะไม่ต้องรอให้น้ำหายก่อนแล้วก็ส่วนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์อันนี้ก็หมดสภาพแล้วนะครับจัดการเปลี่ยนเรียบร้อยก็สายน้ำมัน power นะอันนี้ก็ไม่ดีแล้วจัดการเปลี่ยนส่วน body ของคันนี้นะฮะก็จัดว่าแห้งๆเดิมๆเลยตามซอกต่างๆเนี่ยนะไอ้พวกน้ำยากันสนิมเนี่ย จากโรงงานนะก็ยังอยู่ครบหมดเลยดังนั้นคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าจะมีเรื่องความสวยงามนิดหน่อยตรงนี้ มันจะมีไอ้ยางข้อเบ้าโช้คเนี่ยนะมันมันขาดหรือมันกรอบไปหมดแล้วนะครับซึ่งตรงนี้ไม่มีผลต่อการใช้งานนะบางคนเนี่ยแกะออกทั้งสองข้างด้วยซ้ำไปด้านท้ายของเขานะครับก็จะมีสปอยเลอร์ลาย Kevlar ติดมาให้นิดนึงแล้วก็ท่อเสียไม่เดิมนะเป็นท่อเสียของ เอ ซี Schnitzer เป็นท่อคู่นะครับ ฝาท้ายนะครับคันนี้ โช้คก็ยังทำงานได้ดีอยู่ นะก็ค่อนข้างเรียบร้อย นะครับสักหลาอะไรต่างๆเนี่ยนะถือว่าสภาพกลางๆนะไม่ถึงกับสวยมากแต่คันนี้ไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะครับเนี่ยไอ ห้องสัมภาระถือว่ายาวมากลึกมากนะของซีรีส์เจ็ดเนี่ย ไม่เหมือนกับ S-Class ปาวานนะตื้นมาก อันนี้ล้ออะไหล่มีอยู่ครบนะครับแต่ล้อมันมีดุ้งนิดนึงนะไอ้ล้ออะไหล่เนี่ยเห็นป่ะ นะแต่ก็ไม่มีผลอะไรเราไม่ได้คาดหวังว่าจะใช้มันอยู่แล้ว อันนี้มีอะไรบ้าง ไอตัวใส่ซีดีเดิมๆจากโรงงานก็ยังอยู่ นะครับแล้วก็ถาดเครื่องมือยังอยู่นะเครื่องมืออยู่ไหม เครื่องมือก็ยังอยู่ครบทุกตัวมาดูภายในของคันนี้นะครับถือว่าค่อนข้างสวยนะไม่ใช่กลางๆนะผมถือว่าแบบค่อนข้างสวยเกือบๆ perfect เลย นะพวงมาลัยเนี่ยไม่มีถลอกเลยนะแต่โลโก้อาจจะมีเก่าๆนิดนึงหน้าปัดใช้งานได้จริงทุกจุด นะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้แสนหก ถามว่าแท้ไหมไม่ทราบนะครับและผมไม่การันตีนะย้ำอีกครั้งนะรถยุคเก้าสิบใครอยากการันตีเลขไมล์เอาเลยคอนโซลนะครับก็เดิมๆนะอันนี้เป็นเครื่องเสียงเทป นะครับแล้วก็ตรงนี้เอาไว้เลือก ซี ดี ที่เราใส่ด้านหลังได้นะไอ้พวกปุ่มแอร์ต่างๆเนี่ยนะคือทุกระบบเนี่ยใช้งานได้จริงหมดเลยนะฮะม่านหลังไฟฟ้าตรงนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ นะครับที่รองแก้วเห็นไหมเป็นยุคเก้าสิบที่มีที่วางแก้วมาให้แล้วสองตัวนะครับมีตัวยึดมาให้ด้วยดีมากเลย แผงเกียร์อยู่ในสภาพเรียบร้อย นะครับเนี่ยช่องเก็บของนะ ช่องเขี่ยบุหรี่อะไรทุกอย่างเนี่ยสภาพค่อนข้างเนียบนะเก๊ะด้านข้าง นะครับก็ ยังสวยอยู่นะมีคู่มือ เดิมๆจากโรงงานสมัยเป็นป้ายแดง Book Service นะครับ Operation Manual มีอะไรอีก เห็นไหมเนี่ย นะเดิมๆ clean ๆเลยคู่ควรกับการอนุรักษ์ไว้คู่มือประจำรถนะครับนะเป็นซีรีส์เจ็ดสมัยเป็นป้ายแดงเนี่ยน่ารักมากๆเลย คันนี้ตอนได้มาเนี่ยเราทำอะไรไปบ้างเกี่ยวกับภายในนะครับ หลักๆเลยจะเป็นเรื่อง central lock นะ central lock มีปัญหา แล้วก็กลอนประตูด้านซ้ายนะครับ จัดการเปลี่ยนทั้ง central lock ทั้งกลอนประตูเรียบร้อยนะแล้วก็กระจกหน้าขวาเนี่ยมันฝืดใช้งานไม่ค่อยดีนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนเฟืองรางกระจกเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตอนนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันคือสมบูรณ์มาก นะไม่ว่าจะเป็นกระจกทั้งสี่บาน ระบบออโต้ กระจกข้างทั้งสองฝั่ง นะครับแล้วก็เบาะไฟฟ้า Memory Seat เนี่ยคือใช้งานได้หมดเลย ส่วนความสวยงามของเบาะหน้านะครับ ก็ยังจัดว่าดีมากๆอยู่นะครับ แทบจะไม่มีแตกลายงานเลยฉีกขาดนี่ไม่ต้องพูดไม่มี นะครับเบาะก็ยังนุ่มอยู่นะ ปรับเบาะอะไรเนี่ยใช้งานได้ปกติ แล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆว่า อี สามแปด เนี่ยเป็นลิมูซีนที่แบบเบาะนั่งสบายมากนะครับรถยุคเก้าสิบเนี่ยไม่น่าเชื่อ คือ อี สามสี่ ซีรีส์ห้าว่าสบายแล้วนะ อี สามแปด สบายยิ่งกว่า นะตัวหัวหมอนเนี่ยรองหัวเนี่ยก็นุ่มมากๆ ไม่รู้นะเพื่อนๆลองไปหานั่งดูนะครับ มาดูห้องโดยสารด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็เป็นสาระสำคัญของคลิปนี้นะ เพราะตัวเนี้ยมันเป็น อี สามแปด Short Wheelbase นะครับเบาะด้านหน้าเนี่ยคือตำแหน่งที่คนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าอย่างผมเนี่ยนั่งสบายนะ ด้านหลังมันจะเหลือประมาณนี้ ซึ่ง legroom เนี่ยมันก็ด้อยกว่าตัว Long Wheelbase พอสมควรประมาณคืบหนึ่ง แต่ผมบอกเลยว่า สำหรับคนที่สูงประมาณผมเนี่ยไม่มองว่าเป็นปัญหานะ เพราะต่อให้ Long Wheelbase จะยาวไปอีกกว่านี้แค่ไหนขาเรามันก็สั้นเท่าเดิม เราสามารถนั่งไขว่ห้างได้ไม่รู้สึกว่าเป็นปัญหา นะครับเหลือๆเลย ผมว่ามันจะ feeling เหมือนซีรีส์ห้า อี สามสี่ แต่เป็น อี สามสี่ ที่กว้างออกไปมากขึ้นนะแล้วก็เบาะเนี่ยใหญ่มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวรองน่องเนี่ยตรงเนี้ยคือมันยาวมากนะครับ แล้วก็ไม่ต้องนั่งชันเข่า ตัวที่วางแขนนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่โตนะ ตามสไตล์ลิมูซีน คันนี้ผ้าม่านก็ยังใช้งานได้ แต่ผ้าม่านด้านข้างเนี่ยไปหมดแล้ว นะ อันนี้ บี เอ็ม ยุคเก้าสิบ ทุกรุ่นที่มีผ้าม่านนะ ด้านข้างเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อี สามสี่ อี สามเก้า อี สามแปด คือไปหมดเลย เพื่อนๆไม่ต้องพยายามไปหามือสองนะครับ คุณหามือสองมาได้เนี่ยสภาพก็ไม่ดีเหมือนกันนะ ก็ให้ปล่อยเลยตรงนี้ ที่วางของนะครับเนี่ยสักหลาดเรียบร้อย แต่ว่าไอ้ตัวเดือยล็อกเนี่ยมันชอบหักนะ อันนี้เป็นกันทุกคัน นะครับ บางคนเอาตีนตุ๊กแกมาติดอย่างเงี้ย ให้มันล็อกได้จริงก็มี ส่วนที่ผมว่าไม่ค่อยเนี้ยบเนี่ยก็จะเป็นในตรงนี้ ไอช่องใส่เอกสารเนี่ยมันย้วยหมดแล้ว ผมไม่แน่ใจนะว่ามันซ่อมได้หรือเปล่า สภาพเบาะของเขานะคือสวยมากนะครับ แทบไม่มีแตกลายงานะ ฟองน้ำอะไรก็ยังเต็มยังนุ่มมาก ตามสไตล์ซีรีส์เจ็ดเนี่ยเรื่องความสบายนะ ถ้าเทียบกับ Long Wheelbase นะ ผมว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ Long Wheelbase มันมี legroom ที่มากกว่านี้ใช่ไหม แต่เราก็ไม่ได้ใช้มันอยู่ดีอะในทางกลับกันผมกลับมองว่าเราตัด legroom ที่ไม่จำเป็นออกเนี่ยนะ ให้รถมันสั้นกว่าเดิม ยี่สิบ เซนแลกกับความคล่องตัวในการขับขี่ที่มากขึ้น ผมว่าตรงเนี้ยสำคัญกว่าสำหรับการใช้งานในเมือง ขอย้ำอีกรอบนะ ซีรีส์เจ็ด อี สามแปด เนี่ย เบาะหลังก็ปรับไฟฟ้าได้นะครับเนี่ยปรับเอนขึ้นเอนลงได้เห็นไหมมีปรับตัวหนุนหลังด้วยนะ โดยรวมเนี่ยคือโอเคเลยคันนี้นะ ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยผมถือว่าผ่านนะ อ่าเรื่อง part การขับขี่นะอันนี้ผมขอย้ำเป็นครั้งที่สองนะครับว่าเราเคยทำรีวิว อี สามแปด อย่างละเอียดแล้ว แล้วเราก็ รีวิวการขับขี่พร้อมกับการโดยสารด้วยนะ feeling อะไรเป็นยังไงเนี่ยเพื่อนๆไปศึกษาให้เรียบร้อยก่อนนะแต่ว่าในคลิปนี้ผมก็จะขอสรุปแบบรวบรัดเลยแล้วกัน ว่าสามสิบแปดเนี่ยการขับขี่เขาเนี่ย ผมว่าสามสิบเก้านี่ก็เป็นเลิศแล้วนะมันขึ้นชื่อเรื่องรถที่ขับดีที่สุดในโลกสามสิบแปดนี่ดีกว่าสามสิบเก้าอีกนะเพราะว่า สามสิบเก้าเนี่ยซีรีส์ห้าเขาพัฒนาช่วงล่างมาจากสามสิบแปดนี่แหละนะเป็นช่วงล่างอลูมิเนียม นะแล้วก็ สามสิบแปดเนี่ยฐานล้อเขาก็กว้างกว่ายาวกว่านะมันก็เลยดีกว่าสามสิบเก้าซึ่งก็เป็นเรื่องที่ ไม่น่าเซอร์ไพรส์อะไรแต่สำหรับคันนี้ความแตกต่างเนี่ยนะหนึ่งมันเป็น short wheelbase short wheelbase เนี่ยมันความยาวของ body เขาเนี่ยผมเข้าใจว่าสั้นกว่าแบบเกือบเกือบยี่สิบเซนนะเพราะฉะนั้นส่งผลให้ไอ้คันเนี่ยมันจะขับคล่องตัวในเมือง มากกว่า long wheelbase พอสมควรนะครับอันนี้ก็รู้สึกได้ชัดเจนนะ แต่สิ่งที่ทำให้สูญเสียคะแนนความคล่องตัวสำหรับ อี สามสิบแปด คันนี้ย้ำว่าคันนี้เท่าที่เราขับเนี่ยคันอื่นไม่เกี่ยว ก็คือเจ้าของเก่านะไปใส่ล้อขนาดยี่สิบนิ้ว รถมันก็หนืดแล้วก็หน่วงแล้วก็แข็งกระด้าง แต่มันไม่ได้กระด้างเป็นเกวียนเหมือนรถสปอร์ตนะครับแต่ว่ารู้สึกเลยว่ามันสูญเสียความนิ่มนวลไปเยอะเหมือนกันแล้วก็รวมถึงพวงมาลัยด้วยนะพวงมาลัยมันก็จะหนัก กว่าที่ควรจะเป็นระดับหนึ่ง นะเพราะว่าล้อหนักไม่พอหน้ายางก็กว้างมันก็เลยเสียคุณค่าของลิมูซีนไประดับหนึ่ง นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมขอบอกเลยว่าแม้จะเป็นล้อแม็กขอบยี่สิบ ที่แข็งกระด้าง แต่โดยภาพรวมแล้วมันก็ยังนุ่มนวลกว่า บี เอ็ม รุ่นอื่นในหลายๆรุ่น นะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทรมานหรือว่าลำบากอะไรแต่แค่รู้สึกว่า มันไม่เห็นจะเป็นลิมูซีนเลยแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปถ้าเป็นไปได้นะไปหาล้อขอบสิบหกเดิมๆใส่นะแล้วรถคันนี้จะประเสริฐมากเลยแล้วก็จากที่ผมเคยขับ S-Class ประวานมาเมื่อไม่นานนี้นะผมก็ยังยืนยันนะว่า อี สามสิบแปด เนี่ย ก็ยังทำได้ดีกว่า S-Class มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับขี่ความนุ่มนวลแล้วก็รวมถึงสรีระของเบาะโดยสารทั้งหน้าทั้งหลังนะซีรีส์เจ็ดก็ทำได้ดีกว่าซีรีส์เจ็ดเนี่ยมันจะมีความหนักแน่นแล้วก็เฉียบคม นะครับแล้วก็เสถียรภาพอะไรของเขาเนี่ยมันก็ดีกว่า S-Class ในปีเดียวกันอย่างชัดเจนผมก็รู้สึกว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบนะครับถ้าเกิด การขับคล่องตัวในเมืองเนี่ยผมว่า S-Class ทำได้ดีกว่านะ ไม่รู้สิอาจจะเป็นเพราะพวงมาลัยมันเบากว่ามั้งแล้วการตอบสนอง ของเครื่องยนต์กับคันเร่งเนี่ยอะไรเงี้ยมันก็จี๊ดจ๊าดกว่านะผมรู้สึกอย่างนั้นนะ ถึงแม้ว่าช่วงล่างมันจะแบบกุ้งกิ้งก็เหอะนะครับเพราะว่า ซีรีส์เจ็ดคันเนี้ยแม้ว่ามันจะหนักแน่นเฉียบคมก็จริงแต่บางทีเราก็ไม่ได้มีความสุขกับมันตลอดเวลานะ คือแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเป็นรถ Sunday Driving นะครับหรือว่าเป็นรถที่รีด performance อย่างสูงสุดในการเดินทางไกลอย่างเงี้ย คุณขับไปคุณยิ้มไปนะคุณมีความสุขมากเลยแต่บางทีมันก็หงุดหงิดนะไม่รู้ว่ามันจะแน่นไปไหนบางทีเราแค่อยากจะขับรถไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าบ้านเราก็ไม่เห็นจะต้องขับรถที่มันแน่นๆขนาดนี้เลยตอนนี้เพื่อนๆก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วกันว่าชอบรถสไตล์ไหนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ ชอบ performance อันสูงสุดโดยที่การโดยสารก็ยังรู้สึกพรีเมียมซีรีส์เจ็ดเนี่ยตอบโจทย์มากๆส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลือง นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์ เพราะว่าซีรีส์เจ็ด อี สามแปด เนี่ยผมเคยจับอัตราสิ้นเปลืองแล้วนะตามมาตรฐาน Headlight Magazine นะที่ความเร็วหนึ่งร้อยสิบโดยสารสองคนเปิดแอร์หนึ่งขีดซีรีส์เจ็ดเครื่อง วี แปด นะเป็นเครื่องยนต์แปดสูบ สามพัน ซีซีนะครับทำได้ สิบสามจุดแปด โลลิตร ซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากและผมก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้ด้วยนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยแม้ว่าจะเป็นแปดสูบก็จริงแต่ว่าที่ความเร็วสูงเนี่ยรอบเครื่องต่ำมาก มันเป็นเกียร์ห้า speed แล้วก็อัตราทดเฟืองท้ายค่อนข้างต่ำที่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบนะรอบเครื่องอยู่แค่ สองพันหนึ่ง เท่านั้นซึ่งถือว่าโคตรต่ำสำหรับรถยุค เก้าสิบ ด้วยกันนี่ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลว่าทำไมทางไกลมันทำได้ดีมากแต่ว่าโดยสาร ในเมืองอัตราสิ้นเปลืองในเมืองอันนี้ผมไม่ทราบผมไม่เคยจับทั้งนี้ทั้งนั้นอัตราสิ้นเปลืองตัวนี้ย้ำว่าผมจับกับรถเดิมๆนะซึ่งเป็นล้อแม็กขอบสิบหก นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้มันเป็นแม็กขอบยี่สิบใหญ่โตมโหฬารเนี่ย นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแล้วว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ คราวนี้มาดู story ของคันนี้นะ คันนี้มันเป็นรถของคุณสันตินะครับซึ่งคุณสันติเนี่ยเขาก็เป็นสาวกบิมเมอร์ตัวจริงเสียงจริงนะครับก็เขาเคยฝากขาย อี สามเก้า คันสีแดงกับเรามาแล้วนะผมบอกได้เลยว่ารถของเขาวันนี้ทุกคันเท่าที่ผมเคยไปเห็นรังของเขานะ บ้านเขาเนี่ยถ้าเพื่อนๆไปนะเปิดพิพิธภัณฑ์ บี เอ็ม ได้เลยนะครับรถของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสวยแล้วก็ดูแลถึงทุกคัน คุณสันติจะฝาก อี สามแปด เราขาย นะครับแล้วก็แน่นอนแหละผมก็บอกว่า ถ้าจะฝากขายมันก็ต้องใช้เงื่อนไขเดิมก็คือคุณต้องไปตรวจ ที่อู่ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเราให้เรียบร้อย นะครับเช็คว่าทุกอย่างเนี่ยมันโอเคเรียบร้อยไหมถ้าไม่เรียบร้อยก็จัดการให้เรียบร้อยซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ผมบอกเลยนะเพื่อนๆสมาชิกหลายคนพอรู้ตรงนี้ถอดใจกันหมดตรงนี้สำคัญมากรถที่จะฝากเราขายทุกคันเนี่ยต้องสมบูรณ์โดยเฉพาะเกียร์เครื่องช่วงล่างอันนี้ผมไม่ประนีประนอม ตอนผมขับคันนี้ไปที่อู่นะเราก็ซัด ด้วยความเร็วสูงนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่เจอความผิดปกติใดๆเกียร์กับเครื่องเนี่ยตอบสนองดีมากช่วงล่างก็นิ่งสนิท แต่ว่าพอไปถึงอู่แล้วยกดูเท่านั้นโอ้โหเจออะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดไม่น่าเชื่อ นะไอ้ก็ตามข้างต้นที่ผมพูดไว้ต้นคลิปเลย ก็ไม่น่าเชื่อว่าซีรีส์เจ็ดเนี่ย นะมันจะเก็บอาการช่วงล่างได้ดีมากไม่แพ้กับ S-Class ปลาวาฬเลยนะทั้งซีรีส์เจ็ด อี สามแปด ทั้งไอ้ปลาวาฬเนี่ยทั้งคู่เลยนะมันเป็นรถลิมูซีนที่เทคโนโลยีสูงมากในยุคนั้นนะครับเพราะฉะนั้นช่วงล่างเขาเนี่ยมันยากมากที่จะออกอาการช่วงล่างคุณต้องอาการหนักจริงๆมันถึงจะรู้คราวนี้คุณสันติเนี่ยเขาก็เลยเก็บงาน ที่มันไม่เรียบร้อยให้เรียบร้อยทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างนะหรือว่าพวกเครื่องยนต์เนี่ยที่ว่ามันมีรั่วซึมบางส่วน นะระบบคูลแลนต์เนี่ยไม่สมบูรณ์ก็จัดการให้สมบูรณ์ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ตามบิลเท่าที่เห็น นะอันนี้ยังไม่รวมค่าทำสีกันชนนะเพราะว่าเดิมเนี่ยกันชนก็ไม่สวยนะครับก็เบ็ดเสร็จก็หมดไป หกหมื่น กว่าบาทนะ นี่คือสิ่งที่ผมชื่นชม นะนี่คือตัวอย่างเลยว่าเออเวลาเราจะขายรถยนต์เนี่ยอันนี้ผมให้ความสำคัญมากกับเรื่องคุณภาพเรื่องความจริงใจแล้วก็เรื่องมิตรภาพ นะครับรถของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์ยังไงก็จัดการให้มันสมบูรณ์หรือถ้าใครที่จะไม่ทำก็ไม่ว่ากันไม่ซ่อมไม่ว่ากันแต่คุณขายคุณต้องตรงตรงไหนไม่ทำบอกไม่ทำตรงไหนไม่ดีคุณต้องบอกไม่ดีนะฮะอย่าหมกเม็ดขายรถยนต์เนี่ยนะได้เงินไม่พอต้องได้มิตรภาพด้วย สรุปนะฮะซีรีส์เจ็ด อี สามแปด ตัว Short Wheelbase นะมันก็เป็นอีกหนึ่งลีมูซีนทางเลือกที่น่าสนใจ นะเพราะว่า ความนั่งสบายของเขาการโดยสารการขับขี่เขาเนี่ยมันก็เป็นเลิศตามสไตล์ BMW Series เจ็ด นะแต่ขณะที่ความยาวตัวถังเขาเนี่ยก็ไม่ได้เก้งก้างเทอะทะนะขับคล่องตัวสูงนะถ้าเทียบกับรถยุคปัจจุบันแล้วก็ส่วนเรื่องการซ่อมบำรุงเนี่ยนะอันนี้จากประสบการณ์ตรงของผมบอกเลยว่ามันขัดกับความเชื่อ ของเพื่อนๆหลายๆคนรวมทั้งตัวผมเองด้วยที่เคยทำรีวิวก่อนหน้านี้นะว่าซีรีส์เจ็ด อี สามแปด เนี่ยมันเป็นรถที่ซ่อมยากดูแลยากนิดนึง นะต้องหาช่างดูแลถึงๆอะไรประมาณนี้ซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่ก่อนหน้านี้นะผมได้ซีรีส์เจ็ด อี สามแปด มาคันหนึ่ง นะครับแต่ว่าโดนท่านสมาชิกตัดกลางอากาศไปก่อนนะก็เลยไม่ได้ออกมาทำรีวิว ผมบอกเลยว่าพอเราหาช่างที่เขาทำ อี สามแปด ได้เนี่ย รถทำง่ายมากจบเร็วมาก อะไหล่ก็หาง่ายไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะแล้วรถเนี่ยก็มีความทนทานสูงมากเพราะซีรีส์เจ็ด อี สามแปด เนี่ยเป็นรถลิมูซีนจากยุโรปที่ประหยัดน้ำมันและทนทานดูแลรักษาง่ายอันนี้ confirm ส่วนถ้าถามว่าผมทำอู่ไหนเนี่ยอันนี้ inbox มาถามได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำให้ซีรีส์เจ็ด อี สามแปด Short Wheelbase คันนี้นะครับเกียร์เครื่องช่วงล่างเนี่ยผ่านมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าเรื่องความเนียนเนี่ยอีกนิดนึงเอาไปเติมหน่อยนะสรุปให้เลยก็ได้ก็จะมีจานเบรกนะเอาไปเจียนิดนึงนะแล้วก็ปั๊ม power ตอนนี้มันเริ่มหอน นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เพื่อนๆถ้าจะเอาคันนี้จริงๆนะติดต่อคนขายดูให้เขาทำให้นะฮะลองต่อรองดูราคาไม่แพงหรอกและอีกอย่างหนึ่งนะถ้าเปลี่ยนเป็นล้อขอบสิบหกเดิมๆได้จะดีมากอันนี้สำหรับผมนะใครอยากได้คันนี้นะฮะเอาไปเลยสามสองเก้านะอันนี้ผมมั่นใจแน่นอนนะเจ้าของเนี่ยเป็นคนดูแลเนี้ยบนะครับแล้วก็เก็บงานตามคำขอของผมเรียบร้อยทุกจุด นะเพื่อนๆไม่ผิดหวังแน่นอนคุ้มค่าหรือไม่เพื่อนๆลองพิจารณาดู